สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ มีด นะฮะ อีเนปนะครับ นี่อีเนปนะครับ อีเนป นะครับตัวนี้เป็น แลมโบ้4นะครับ แลมโบ้4ตัวที่3นะครับตัวที่2เนี่ยเป็นอีเนป4ทรงอีเนปนะครับ3แลมโบ้4 5นี้เป็นออก อาขานะครับทรงออกอาขาแล้วก็ตัวนี้เป็น ทรงใหม่นะครับ นะฮะเป็นทรงใหม่ นะครับ2 3 4 5 6ตัวนี้2กับ3มี คนจองแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ รอโอนอยู่ นะครับรอส่ง นะครับก็จะว่าง4นะครับตัวนี้เป็น10นิ้วนะครับ จากนี่นะครับตัวใบนะครับจากนี่ถึงปลายเนี่ย10นิ้วนะครับ ตัวนี้อาขา ก็11นิ้วครึ่งตัวนี้11นิ้วครึ่ง6 11นิ้วครึ่งนะครับ สัน7มิลนะครับสันใหญ่นะครับสัน7มิล สันใหญ่สัน7มิลสัน7มิล ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก พอดี น้ำหนักกำลังดีนะครับ นะ ตัวนี้ก็หนักเหมือนกันครับ ตัวนี้สันก็ประมาณ 6-7 มิลครับ เหมาะมือครับเปิดคมให้นะครับเปิดคมพร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็10นิ้ว10นิ้วก็เหมาะมือครับ10นิ้ว ครับ ตรงสันกกนี่นะครับประมาณ 6-7 มิลแล้วก็ไล่เรียวปลายลงไป นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หลุดจองครับ หลุดจอง หลุดจอง อันนี้สัน7มิลเหมือนกันครับ11นิ้ว นะครับประมาณ11นิ้ว11นิ้วครึ่งครับตัวนี้หลุดจองนะครับ หลุดจอง ก็จะเหลืออยู่2 3 4 5 6นะครับตัวนี้หลุดจองเผื่อใครสนใจนะครับ แต่ว่าตัว2กับ3เนี่ยฮะเบอร์2เบอร์3ก็รอส่งรอโอนตังกันอยู่นะครับ อันนี้เป็น ชื่อ LINE ผมนะครับ LINE นะครับ บอใบไม้นะครับชื่อ LINE บอใบไม้เบอร์โทร 0999722737 นะครับเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ติดต่อได้โดยตรงนะครับ สินค้าพร้อมส่งทุกตัวนะครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ